สวัสดีค่ะนักเรียน ครูไก่จะมาชวนนักเรียนนะคะ ประดิษฐ์เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายนะคะ ซึ่งครูไก่ก็มีตัวอย่างในการออกแบบมาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าแหล่งข้อมูลที่นักเรียนจะต้องไปหาเนี่ย นักเรียนสามารถหาได้จากตรงไหน แล้วก็ต้องพิมพ์คำว่าอะไร งั้นมาดูตัวอย่างที่ครูไก่ได้ ออกแบบมานะคะ ซึ่งครูไก่ก็ได้ไอเดียมาจากเว็บหนึ่งชื่อว่า Pinterest นะคะ เครื่องชั่งนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกับที่เราเรียนนะคะ เริ่มที่ส่วนแรกเลย ส่วนแรกนะคะ คาน ในที่นี้นะคะ จะใช้ไม้แขวนเสื้อทำเป็นคานของเครื่องชั่งสองแขนนะคะ ต่อไป จานที่เราเอาไว้ใส่ของนะคะ อาจจะทำจากแก้วพลาสติกก็ได้ หรืออาจจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ต่อไปเข็ม อันนี้ก็อาจจะประยุกต์ใช้กระดาษแข็งหรือ หลอดพลาสติกก็ได้ ส่วนสเกลนี้นะคะ มีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะทำให้เราสังเกตเข็มได้ง่ายขึ้นว่าเข็มชี้ไปทางไหน เราก็จะรู้ว่าฝั่งไหนมีน้ำหนัก มากกว่า ต่อไปเป็นเชือกนะคะ ซึ่งเชือกนี้นะคะ เราก็จะผูกติดไว้กับคานแทนฐานนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกหรือว่าทำฐานไม่เป็น เราก็จะใช้เชือกนี้นะคะ ไปผูกกับ สิ่งของอย่างอื่น เช่น ลูกบิดประตูเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายที่มีคนได้ทำไว้นะคะ ซึ่งก็จะมีหลักการรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับที่เราเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฐาน คาน แล้วก็จานใส่ของ แต่อันนี้ก็จะไม่มีเข็มในการสังเกต อาจจะ สังเกตยากนิดนึง หลักง่ายๆก็คือจะต้องทำให้ คานนะคะ หมุนได้อิสระ ตรงนี้นะคะ หมุนได้อิสระ โดยเราจะต้องไม่ขันน็อตให้มันแน่นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีฐาน มีจาน แล้วก็ มีคานตรงนี้ค่ะ แล้วก็ซึ่งคานนั้นก็จะต้องหมุนได้อิสระค่ะ แล้วก็ก่อนชั่งนะคะ จานทั้งสองข้างต้องอยู่ ในสภาวะสมดุล ต่อไปมาดูตัวอย่างเครื่องชั่งอีกแบบกันค่ะ ภาพนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าไม่มีฐาน แต่จริงๆแล้วฐานของเขาคือโต๊ะนี้ค่ะ ใช้โต๊ะเป็นฐาน แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นนี่ก็คือคาน แล้วก็จานก็มีลักษณะกับที่เราเรียนไป ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับที่ ภาพตอนต้นก็คือใช้คานเป็นไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีเข็ม ซึ่งจะบอกว่าฝั่งไหนหนักกว่า แล้วก็มีจานสองข้าง แล้วก็มีเชือกนี้อาจจะผูกกับ สิ่งของที่มันมั่นคงนะคะ อย่างเช่นลูกบิดประตู หรืออาจจะเป็น ขอบโต๊ะอะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้ ก่อนที่ เราจะต้องทำงานประดิษฐ์อะไรสักอย่าง หัวข้อแรกที่เราจะต้องทำก็คือ นักเรียนจะต้องออกแบบ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร แล้วก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วน จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีเป้าหมายมากขึ้นนะคะ ขั้นที่2 พอออกแบบเสร็จนักเรียนก็ต้องประดิษฐ์นะคะ โดยต้องทำตามแผนที่วางไว้ แต่ถ้ามีข้อติดขัดในการทำงานนักเรียนก็สามารถปรับแก้แบบได้เลย เพื่อทำให้การทำงานนั้นลื่นไหลมากขึ้นค่ะ 3 หลังจากที่เราประดิษฐ์เสร็จนักเรียนก็จะต้องทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องชั่ง โดยครูไก่ก็จะให้นักเรียนเลือกของมา1อย่าง อาจจะเป็นกรรไกร อาจจะเป็น ตุ๊กตาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ มาหาน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่ง2แขน แล้วก็ ตุ้มน้ำหนักที่ให้ใช้วันนี้ก็คือเหรียญ1บาทไทย ซึ่งเหรียญ1บาทไทยทุกเหรียญนะคะ จะมีน้ำหนักเท่ากับ3กรัม แต่ถ้าใครมีเหรียญญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถใช้ได้ ก็คือเหรียญเยนที่เราเรียนไป ที่บ้านของใครมีเครื่องชั่งดิจิตอลเนี่ยก็ดีเลย ก็เอามาชั่งว่า เอ๊ะ น้ำหนักที่เราหา ในเครื่องชั่งของเราโดยใช้ตุ้มน้ำหนักเป็นเหรียญบาทเนี่ย มีน้ำหนักใกล้เคียงกับที่เราเอามาชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลหรือเปล่านะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ ก็ จะเป็นขั้นที่นักเรียนจะต้องเขียนสรุปการเรียนรู้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียนก็คือ นักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการประดิษฐ์เครื่องชั่ง2แขนอย่างน้อย2ข้อ รวมถึงให้ระบุปัญหาที่พบในการทำงาน และก็วิธีแก้ไขปัญหาในการทำงานครั้งนี้นะคะ ลงในกระดาษ
สิ่งที่นักเรียนจะต้องส่งนะคะ ได้แก่ 1. ภาพถ่ายของเครื่องชั่ง2แขนที่นักเรียนประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 2. ใบออกแบบหากว่านักเรียนมีการปรับแก้แบบนะคะ ก็สามารถปรับตรงใบออกแบบใบแรกได้เลย โดยไม่ต้องเขียนใหม่นะคะ 3. ผลการทดสอบประสิทธิภาพโดยใช้เหรียญ1บาท ก็คือสิ่งของที่นักเรียนนำมาชั่งนั้น มีน้ำหนักกี่กรัม 4. นักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้และก็ปัญหารวมถึงวิธีการแก้ปัญหาในการทำงานครั้งนี้นะคะ โดยเขียนลงในกระดาษนะคะ กำหนดส่งได้ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2563 นะคะ ทีนี้เราไปดูแหล่งไอเดียกันว่าครูไก่หา ตัวอย่างจากไหน เว็บนี้ค่ะ Pinterest นักเรียนก็คลิกเข้าไป เห็นไหมคะ การหาก็ง่ายมากเลย นักเรียนก็ไปกดตรงที่ รูปแว่นขยาย แล้วก็เขียนตรงนี้ เผอิญครูไก่เขียนไว้แล้วว่า Balance scale diy ครูไก่ก็คลิก Search ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย แบบนี้ ถ้าสนใจอันไหนก็คลิกเข้าไปรูปนั้นได้เลย อันนี้ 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 เห็นไหมคะ มีเยอะแยะมาก ทีนี้อีกที่หนึ่งนะคะที่ใช้เป็นแหล่งในการหาไอเดียหรือหาข้อมูลนะคะก็คือ YouTube นั่นเอง ก็คลิกที่ YouTube ทีนี้เผอิญว่าครูไก่ search ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถ search ตรงนี้เหมือนกัน Balance scale diy หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับคำว่า Balance scale นะคะ ก็ search ก็จะมีเยอะแยะเลย อย่างเช่นของคนนี้ก็น่าสนใจทำสวยงามมากนะคะ ทีนี้เราก็กลับไป มีเยอะแยะเลย คนนี้ก็ใช้เครื่องชั่ง โดยใช้ไม้แขวนเสื้อ ของคนนี้ใช้กระดาษแข็ง ของคนนี้ก็น่าสนใจ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาเอามาประกอบแล้วก็ใช้งานได้เลย ถ้าใครสนใจก็ไปตามดูกันต่อได้นะคะ อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ใช้กระดาษแข็ง อันนี้ก็ใช้กระดาษแข็ง อันนี้ก็ใช้คล้ายๆกับที่เราชั่ง เยอะมากเลย นักเรียนก็สามารถเข้าไปหาไอเดียหรือว่าหาข้อมูลวิธีการประดิษฐ์ได้เลยนะคะ